สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ แผลมะเร็งร้ายที่อนุทินไม่มีวันสลัดหลุดออกไปได้ มีข้อมูลมากมายส่งให้แอดมินเพจคอยตรวจสอบความจริง เห็นแล้วก็ได้แต่สะอิดสะเอียนนักการเมืองไทย มีการวางแผนกันเป็นระบบ ไม่มีใครต้องการเข้ามาทำงานรับใช้ประเทศชาติกันสักคน มีแต่เข้ามาสร้างอำนาจให้กับกลุ่มตนเอง ถ้าเป็นแบบนี้ไม่เกินสี่ปี ก็ได้เห็นประเทศชาติเตรียมล่มสลายได้เลย มันเริ่มตั้งแต่ภูมิธรรมกับหนูผีที่คอยแย่งอำนาจของกระทรวงมหาดไทยเอาไว้ในมือ นักการเมืองสองคนนี้ใครขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย สิ่งแรกที่ต้องทำในทันทีคือ รีบย้ายข้าราชการของศัตรูคู่แข่ง และย้ายเอาคนของตนเองเข้ามาแทน เพื่อใช้ปกป้องสิ่งที่พวกพ้องตนเองกระทำความชั่วเอาไว้มากมาย เปิดประเด็นคดีหัวสวแต่หนักที่สุดก็คือคดีของเขากระโดงของอนุทินและเจ้าพ่อพรรคภูมิใจไทย เขากระโดงเป็นพื้นที่พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ห้า พระราชทานให้เป็นสถานที่ก่อสร้างทางรถไฟ เพราะเต็มไปด้วยแร่หินแกรนิต มาถึงสมัยในหลวงรัชกาลที่หก ได้ลงพระราชกฤษฎีกาชัดเจนให้ที่ดินตรงนี้เป็นทรัพย์สินของการรถไฟ และเป็นทรัพย์สินของรัฐ ห้ามมิให้โอนถ่ายเทไปเป็นของเอกชนโดยเด็ดขาด แต่ปัจจุบันเขากระโดงได้ถูกบุกรุกจากชาวบ้าน และเจ้าพ่อตัวใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย นำไปสร้างสนามฟุตบอล สนามแข่งรถยนต์อย่างเปิดเผย และได้กระทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจน แต่คดีไม่มีความคืบหน้า แม้ว่าศาลฎีกาสูงสุดจะเคยตัดสินให้คืนพื้นที่ดินให้กับการรถไฟแล้วก็ตาม แต่นักการเมืองพวกนี้กลับใช้อำนาจและอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ไม่ยอมปฏิบัติตาม นักการเมืองมีอำนาจเหนือศาลและข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย แถมยังได้ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศชาติอีก และยังได้คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย แต่ไม่เคารพประเทศชาติและสังคมไทย ประเทศชาติจะทนอยู่กันเป็นแบบนี้ได้นานขนาดไหน หากเรื่องเหล่านี้ไม่ทำให้เกิดความชัดเจนและความยุติธรรมต่อสังคมและประเทศชาติ การขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศแต่เต็มไปด้วยบาดแผลที่ไม่สง่างาม ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับสังคมไทยบางกลุ่มบางพื้นที่ คำพูดที่ว่า เงินมาก็กากูเหมือนเดิม จะเลือกตั้งกี่ครั้งกูชนะเหมือนเดิม ยังใช้ได้ดีเสมอในสังคมประเทศที่ยังไม่พัฒนาเรื่องการเมืองการปกครอง ชาวบ้านในพื้นที่ไม่เคยมีใครไปสนใจว่า ที่ดินที่ถูกบุกรุกจากนักการเมืองในพื้นที่ของตนเองนั้นเป็นที่ดินพระราชทานให้กับประเทศชาติ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของพระสงฆ์นิกร และปล่อยปละละเลยไม่สนใจ และยังคงปล่อยให้นักการเมืองสร้างอิทธิพลใหญ่คับฟ้าอยู่เหนือกฎหมายมาได้ยาวนาน เพราะเล่ห์เหลี่ยมของนักการเมือง สร้างความถูกใจมากกว่าสร้างความถูกต้อง มาเข้าครอบงำประชาชนในเขตพื้นที่ของพรรคการเมืองตนเอง มองยังไงการเลือกตั้งแบบเดิมๆก็ไม่สามารถนำพาประเทศชาติให้หลุดพ้นความล่มสลายลงไปได้ ถ้าหากยังไม่มีองค์กรทำลายล้างอิทธิพลของนักการเมืองพวกนี้ให้หมดไปจากประเทศชาติ และการเดินเกมผิดชีวิตเปลี่ยนของคนที่วางหมากให้ไปเล่นงานกันจอมพลัง ก็น่าจะไม่เหมาะสมเป็นกุนซือของพรรคส้ม เพราะผลที่ตามมาไม่คุ้มเลยนอกจากจะได้ผลแค่กับโฆษณาของกองทัพคนเดียวเท่านั้น แต่ผลที่ย้อนกลับมีแต่คดีความเพียบ แถมแนวร่วมพันธมิตรที่อยากดัง ได้ดังสมใจอยาก คือถูกจับในคดีเทพีนางงาม ดันไปทะลึ่งถ่ายรูปโฆษณาให้เว็บการพนันซะงั้น แถมยังมีคดีตามมาอีกเพียบ ที่พรรคส้มอาจมีส่วนเข้าไปพัวพันกับเว็บการพนันด้วย ต้องคอยติดตามความจริงกันต่อไป ว่ากันว่ามีเงินซื้อตัวสสของไทยสูงถึงหัวละ เจ็ดสิบ ล้าน จากแก๊งสแกมเมอร์จากเขมร มีสสหลายคนจากหลายพรรคไปรับเงินแก๊งนี้ไปแล้ว อีกไม่นานเขาก็ตามสืบจนเจอกันหมด ยิ่งสาวยิ่งเจอโดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติว่ากันว่าเป็นฐานสแกมเมอร์ขนาดใหญ่เลย ก็ไม่ต้องแปลกใจไปว่าพรรคที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านถึงไม่ยอมออกมาสืบหาความจริงในเรื่องนี้กัน เกมที่เหมาะสมที่สุดของพรรคส้มขอแนะนำว่าให้ติดตามคดีแม่ของธนาธรในเรื่องบุกรุกที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ ให้ติดตามคดีน้องชายธนาธรที่ฮั้วและฉ้อโกงที่ดินราชพัสดุของพระเจ้าแผ่นดิน น่าจะได้คะแนนเสียงเพิ่ม ยิ่งไล่ดูพฤติกรรมโคตรเหง้าของนักการเมืองแต่ละพรรคแล้ว ยิ่งอเนจอนาถใจแทนประเทศชาติตนเอง เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกทุกคน